จุกกู้บู๊ผ่าน ครับพี่น้องป้องปายครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้ครับจารย์วูอีสานสะออนพาพี่พาน้องนะครับ มาไต่เขียดโม่ครับผมโอ้ยแมงเม่า ไต่เขียดโม่ครับ หาอยากหากินครับ ก่อนสิฮอดเวลาประกาศเคอร์ฟิวเพิ่นครับผม เลาะไปนำกันเลยครับ พอแล้วครับตัวนึง ตาเหลี่ยมแมบๆอยู่พี่น้อง พางดีดี ครับพี่น้อง เขียดโม่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ครับพี่น้องตัวหนึง โอ้แคะพี่น้องแคะ หมอบแล้วครับ เรียบร้อยครับ ได้นับตายว่าแล้วพี่น้องเอ้ยผลตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ไต่ใบไม้ครับ เรียบร้อยครับ แมงเม่าหลายครับพี่น้องนี่เขียดก็ออกแมงเม่าก็ออก โอ้ตัวหนึ่ง เอาแคะแคะ เอาไปใส่ละ โอ้หายครับ เจออีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง แม่เป็นเลดเลย ไปใส่ละ โอ้นี่ครับ พางตัวดีดี แม่ไข่ครับ ท้องแบบไงพี่น้องเอ้ย นับเป็นนับละงานนี่ ไปนำกันครับ เจออีกแล้วครับ นาสิใหญ่พี่น้อง โอ้จะไต่ไปตองครับ เกียดเห็นแต่หัวครับ เรียบร้อยแม่ไข่กันครับพี่น้อง เมียละงานนี่ หุบมาโอ้นี่ตัวนึง นี่ก็ใหญ่ครับ เมียบอยู่แบบสวยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ ฮ้อนครับ ฝนตกไหม ฝนตกเมื่อเช้านี่ จูดบั้งไฟขอฝนเมื่อก่อนนี่พี่น้องเอ้ย บ่ทันพอ3 มื้อ มื้อสองฝนฟาดมา บ้านเจ้าของไข่เนี่ยครับ แต่ว่าบ้านนางงามนี่ เหลือแต่เสาครับพี่น้อง ไปเบิด เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ เบิ่งไปนำกันนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หาอยากหากินครับ ตามวิถีครับ จารย์วูอีสานสะออนครับผม มาเมื่อนี้มาพร้อมกันกับพรานต่อยนะครับนำทีม จักเป็นจั่งใดดอกเพิ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งผลงานให้อยู่ครับ คิดว่าสิพรานนี่ดอกคุบเอาคุบเอาทางหุ่น ตาดีนะครับ โอ้ หนูซิ่งหน่อย ไปนำกันครับพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับ หม่องมีหม่องบ่มีครับ มาลีนี่พี่น้อง เห็นแล้วครับ ไต่ไม้ครับ เห็นแต่ตาพี่น้อง ลีดีดี อันนี้ เรียบร้อย เข้าถุงไป ถุงก็ใส่ยากยาก ผลงานนะครับ ถือว่าเริ่มสิโอเคครับพี่น้องเอ้ย ตัวนึงครับ เอ้า เต้นนี่บ่ โอ้ ยังอยู่ เห็นแต่ตา หลีดี ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ครับ ออกจากฮูมาใหม่ๆเลยเด่น อุ้ย อุ้ย เข้าป่า พุ่น เข้มเข้ม
มันหนีตายครับว่า
<laughs> มันหนีตายบ่ <laughs> เบิ่งผลงานหัวหน้าใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งดู
มันว่าได้เหรอ
เอ้ยวุ้ย <laughs> โลขึ้น
เอ้ย บู๊ยบ่ได้
บ่ได้ดอก นี่ ข่อยเสียเปรียบคัก ข่อยน่าจะเอาถุงน้อยๆกว่านี้มา นั่นเต็ม เอาอีกแล้วครับ หัวหน้าใหญ่บ้า ครบ เก็บเขียดน้อยไปยัง ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับ ใส่ถุงแล้วเรียบร้อย ผลงาน ห้อมที่น่าประทับใจแล้วครับ ไม่หอนอึ้งอ่าง เต้นเข้าถุงเองนี่อึ้งอ่างก็ได้ ไม่ตั้งใจเอามันเลย สังเกตอีกโตครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้หนึ่งตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ครับ เอา อุ้ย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  อุ้ยเต้นเต้น อุ้ย เรียบร้อย บ่ได้ครับ แค่คัก เมื่อยละย่างน้ำเขียดนี่ เจออีกแล้วครับ แหนบดีดี เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เจ็ดโมงครับ ว้ายก้มไรก็เมื่อยแล้วหัวหน้า จนวิ่น โอ้ ยึดทั้งโพ้นเลยตน เอาข้านนี้ครับ ไปเสร็จแล้วมันลงมานี่โอ้น่ะ โอ้เข่าเหลือบครับ สังเกตครับอยู่ในเหลือบแบบดีเลย โอ้แม่ไข่ เขียดโม่แม่ไข่ ได้นับหลายตัวอยู่ดิ คันสิว่าร้อยก็ว่าคุยนะ ว่างสิบ เขียด ได้เนาะ นิ้วเป็นแปนเลย หมูบแล้ว แต่ขนาดไฟกล้องยังไม่เห็นอยู่ มันพังตัวดีดี ก็นั่นบ่เหมือนตานี่เขาบ่ได้มันดิมันน่ะ ตามันใหญ่ก็โตพี่น้องเอ้ยเขียดโม่มันก็เลยเห็นไง พุ่นตัวหนึ่ง ตาเหลี่ยมเมาอยู่พุ่น บ่เมียบครับ เมียบแล้ว จับสิครับโอ้ตัวใหญ่ครับนี่ก็ได้ หันบ่ทอกบดอกพี่น้อง ซ้ำเขียดโม่นี่แหละครับ รุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องช่วงนี้ ถือว่าเขาล็อกนะครับ หาอยากหากินตามวิถีครับ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องฝนตก แต่ว่าก็ย่านอยู่เคอร์ฟิวก็ได้ จักน้อยก็ได้เข้าบ้านครับ ช่วงนี้ก็ที่ว่างทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละครับ โอ้นี่ตัวนึง คือแขะเถอะเนาะ เต้นท่าเดียวพี่น้องอู้อู้ เข้าป่าไปอีกแล้ว บ่ได้ครับตัวนี้บ่ได้ เอาไหมครับนี่เห็นอีกแล้ว มันแม่นบ่ล่ะ โอ้ตัวเจ้าของ ตาแมงมุมครับ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องผม เมียบแล้วครับ เบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับ เขียดโม่ครับ ใส่ละ ครบแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตัวผู้ครับข้างดำๆเนี่ยว่าต้องสงสัย ตัวน้อยพร้อม พบปะครับ ทีมงานสั้นเศร้านะครับ ไปเบิ่งผลงานเพิ่นกันนะ ว่าสิ เป็นรูปแบบใด มาพร้อมกันนี่ออกจากบ้านแต่ว่า ผ่านวูลืมหมอแบตก็เลยกลับไปเอาไหม อู้นั่นตัวหนึ่งพอสั้นจัดการ นี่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 
เอารถ
ไปคุบ
เอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
นั่นนะไปน้ำไฟข่อยเลย
ไม่แล้วมันบ่เห็นดิ
แม่นบ่นั่นละ เนี่ย
อันนี้โคโม่อยู่
ดีบ่เห็นนี่ลีดี
นั่นดิหมอบเจ็บ
นี่
โอ้โห
เพียบอยู่ เอาไปใกล้ๆกัน
เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ยเกียบลม เบิ่งผลงานพอสั้นครับโอ้ยบ่ขี้ไล่กันครับผม
เขาก็มา
ผมก็มาครับ
ข้าเลาะ
แล้วเบิ่งไฟแง่งแง่ง
เรียน ไว้ว่ามันกีฬาเขียด
ไฟพอหุ้มหูนี่ เอาย่างต่อไปพี่น้องฮึ
ไฟผู้เจ้างำไฟเลย แล้วว่าเห็นตัวเขียด
โอ้ยเมียเหรอย่างแล้วก็ได้
ปีไงเจ้า กันเจ้าไปเห็นบ่
ปะทะกัน
ไปนี่บ่ ตามไปนี่
เพียงไง
พูดอะของหัวหน้าใหญ่เพิ่น
ได้ มองเจ้าเคยไป
ได้นี่เนาะมุเจ้าคือได้
มองเจ้าเคยไปไหม ความไป
หน้าใหญ่จันตุ
มากันได้
บ่ได้เด้ข่อย
โอ้ยกับป้านนั่นเนาะถุงบักใหญ่
เนาะหลายก็ข่อยเด้นี่แกว่า
ถุง
ตัวใหญ่เถอะวะ
เรียกเอาเด้หัวหน้า
นั่นแล้วขึ้นไปหันนี้ตัวไง
เรียกเอาตัวมันจับได้
ทำไมเรามา ทำไมเราไม่ได้อ่ะ อ๋อเนาะอยู่ เขาก็มาแล้วก็นะ
จักแม่นเลาะไปไสมาไสแหน่ เอาหัวหน้าเพิ่นสิคุบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยคุบหัวหน้าคุบคุบ จะคือยืนเบิ่งซื่อๆหวัน
โอ้
โอ้ยเต้นดงดงไปเลยเอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นครับ ยานมัน เอามันจอดแล้วนั่น ให้จัดการมันหัวหน้า บัวแล้วก็มาตั้งแต่จอดรถพุ่นหาเลาะเบิ่งรถวันนี้ห้อมสิโอเคแล้วนี่อวย
หยอกเกียดเลยดิข้าง
เล่นแล้วครับ มันไปว่าไหวมันก็สิจอดดอก
นี่ไปใส่
นี่นะนี่นะ นี่นะ
เอาให้จานดู
เอาแม่เจ้า
อะไรไปให้นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเลย
นี่ครับสังเกตครับพี่น้องเอ้ย ใช่ละนี่
เห็นว่ามันมี
ว่าใช่ละ
เห็นว่าในกล่อง
เห็นอยู่ใช่ละอ้น
นั่นดิ
อ้นนี่นี่ นี่เอ้ยพี่น้องมันลอยแล้ว มันลอยแล้วครับไล่จนลอยครับ ผ่านใหญ่มันเถือบตีนจนเวียน นะครับถือว่าผลงานมื้อนี้ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับมื้อนี้กับพานใหญ่เพิ่นนะครับ มาพอทีมงานพอสั้นเศร้าพร้อม
คนตัวหนึ่งเอา
เอาอีกอยู่บ่
บ่
เอาหลอดเจ้า สำหรับคลิปนี้นะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ ซ้ำนี่นะครับเป็นเอาอยู่บ่หัวหน้า เอามาโชว์บ้างดู ตัวสุดท้ายหัวหน้าเพิ่นอยากโชว์ครับคุบล้วนเอา
โกหัวเอา
โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
มันตัวน้อย
นั่นสองตัวนั่นตัวหนึ่ง
มันแค่เอา
บ่แค่แมบหรอกพุ่นตัวหนึ่ง
เรื่องมาไทย
ให้ทายเนี่ย เอา มันแมบแล้ว เอาแม่คุบ เรียบร้อย
ตัวน้อยๆเขียดผู
แม่นบ่ เจ็ดผูนั่นตัวหนึ่ง
เขียดผูที่มันอยากได้
บักงี้ดิน
เอาดิ
แต่ว่าผู
นั่น
เงียบแล้วบ่ เกือบเรียบร้อยพี่น้อง
แม่ตัวแม่
ตัวแม่บ่ ไข่บ่แม่ไข่บ่
นั่นตัวนึง
คอยได้แม่ไข่หลายตัวเดียว
นั่น
ห่วยมันสิได้เมื่อบ่เฮานี่
พี่มาพี่
แม่นบ่ เด่น
คุบปีกก็ได้จ้วง
เรียบร้อย เอาโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องไว้พูดนะเบิ่งผลงานรถ น่าประทับใจครับแล้วง่ายครับมึง บ่ลดโลกินน้ำ 2-3 คนอยู่เฮือนนั่น <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เป็นกำลังอกกำลังใจเด้อจารย์วูอีสานสะออนครับพร้อมทีมงานนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไต่เขียดครับ ผลงานสำหรับของเจ้าของนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า น่าประทับใจครับ แล้วง่ายแล้วแรงอยู่ดอกครับ ตุ่มพี่ตุ่มน้องก็ถือว่าสิโอเคอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม จุกกู้บู๊ผ่าน